ครับเรียนพี่น้อง บุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีทุกท่านนะครับ ผม อาจารย์สันติภาพสิริวัฒนไพบูลย์นะครับ ประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการนะครับ มีเรื่องที่จะชี้แจงกับพวกท่านทุกคนนะครับ โดยเฉพาะเรื่อง การประชุมสภามหาวิทยาลัย ครั้งที่ 8 นะครับ วันนี้นะครับวันที่ 28 สิงหาคม 2564 ซึ่ง มีการเสนอบรรจุวาระขอแก้ไขข้อบังคับ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีว่าด้วยคุณสมบัติหลักเกณฑ์และวิธีการสรรหาอธิการบดีพ.ศ. 2557 นะครับ ซึ่งสาระในการแก้ไขนั้นนะครับ สภาคณาจารย์และข้าราชการได้เสนอให้นำเอา กระบวนการหยั่งเสียงคะแนนนิยมนะฮะ ของผู้สมัครอธิการบดีนั้นกลับคืนมานะครับ และให้ผลการ หยั่งเสียงคะแนนนิยมนั้นมีค่าคะแนนไม่น้อยกว่า50%ของคะแนนทั้งหมดจากการสรรหานะครับ โดยอ้างอิงจากผลการสำรวจนะครับความต้องการการมีส่วนร่วมของบุคลากร ซึ่งสภาคณาจารย์ได้ทำการสำรวจก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งพบว่าบุคลากร93%นะครับต้องการให้มีการหยั่งเสียงคะแนนนิยมนะครับเพื่อให้คณะกรรมการสรรหาเสนอ ต่อสภามหาวิทยาลัยเพื่อเป็นข้อมูลประกอบในการพิจารณาการเลือกอธิการบดีในคราวที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่ง อธิการบดีปัจจุบันท่านปัจจุบันจะต้องหมดวาระวันที่ 18 ธันวาคมนี้นะครับ ผลสรุปหลังจากมีการอภิปรายโดยผู้แทนสภาคณาจารย์ แล้วก็ คณาจารย์ที่เป็นผู้แทนในสภามหาวิทยาลัยนะครับที่มาจากการ เลือกตั้งนะครับ ได้ชี้แจงถึงเหตุผลความจำเป็นในการมีส่วนร่วมของบุคลากรเพื่อแก้ไขข้อบังคับดังกล่าวนะครับ นอกจากจะเป็นไปตาม ความต้องการของบุคลากรแล้วนะครับ ยังเป็นไปตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏปี 2547 นะครับ มาตรา 28 วงเล็บ 1 นะฮะที่ระบุไว้ว่าอธิการบดีต้องเป็นที่ยอมรับนับถือของบุคลากรมหาวิทยาลัยนะครับ และวงเล็บ 2 กระบวนการสรรหาต้องเน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากรมหาวิทยาลัยนะครับและบุคลากรในท้องถิ่นนะครับ ซึ่งหมายความว่าการมีส่วนร่วมนะเพื่อเป็นการ แสดงออกนะครับถึงการยอมรับนับถือของบุคลากรที่มีต่อผู้เข้ารับการสรรหานะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ ข้อบังคับมหาวิทยาลัยว่าด้วยคุณสมบัติหลักเกณฑ์และวิธีการสรรหาอธิการบดีพ.ศ. 2557 นะไม่ได้เปิดโอกาสให้บุคลากรได้มีส่วนร่วมในการแสดงออกถึงการยอมรับนับถือคนที่จะมาเป็นอธิการบดีตามที่กล่าวข้างต้นนะครับคณะพวกเราก็เกรงว่าการใช้ข้อบังคับดังกล่าวนี้ อาจจะทำให้กรรมการสภามหาวิทยาลัยต้องรับผิดชอบนะครับในการ กระบวนการสรรหานี้ถ้าหากถูก ร้องให้เพิกถอนนะครับซึ่งจากว่าเป็นการอาจจะขัดต่อกฎหมายนะครับ แต่ในที่ประชุมสภามหาวิทยาลัย แล้วก็มีการอภิปรายโดยผู้ทรงวุฒิหลายท่านนะครับ ก็ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขข้อบังคับที่พวกเราเสนอนะครับ โดย เห็นว่าจะเกิดความขัดแย้งนะครับแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายนะ มีการหาเสียงสัญญาว่าจะให้ประโยชน์กับบุคลากรเพื่อแลกมากับเสียงอะไรพวกนี้นะครับหรือเห็นว่ากระบวนการสรรหาโดยการหยั่งเสียงทำให้เกิดความยุ่งยากในการทำงานของคณะกรรมการสรรหาอย่างนี้นะครับสังคมมหาวิทยาลัยเป็นสังคมวิชาการไม่ควรเอาเรื่องการเมืองเข้ามาครับหรือรวมถึง กรรมการสภามหาวิทยาลัย ที่ มีตำแหน่งประธานสภาคณาจารย์หรือผู้แทนคณาจารย์ที่มาจากการเลือกตั้งก็ถือว่าได้มีส่วนร่วมแล้วก็เป็นตัวแทนที่จะมาเลือกอธิการในสภามหาวิทยาลัยอยู่แล้วอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็กระบวนการสรรหาเดิมที่ไม่มีการหยั่งเสียงนั้นก็ดีอยู่แล้วมีความเหมาะสมอยู่แล้วนะครับซึ่ง คณะพวกเราทุกคนนะครับมีผมประธานสภาคณาจารย์แล้วก็ผู้แทนคณาจารย์ประจำอีก4ท่านนะครับ มีความเห็นแตกต่างนะครับจากการอภิปรายของผู้ทรงวุฒิในประเด็นดังกล่าวนะครับ และได้อภิปรายชี้แจง และทำหน้าที่จนสุดความสามารถแล้วนะครับแต่ที่ประชุมก็ได้ข้อสรุปว่า ให้ดำเนินการสรรหาอธิการบดีโดยใช้ข้อบังคับมหาวิทยาลัยว่าด้วย คุณสมบัติหลักเกณฑ์และวิธีการสรรหาอธิการบดีพ.ศ. 2557 โดยไม่มีการแก้ไขอย่างไรนั่นก็คือไม่มีการ หยั่งเสียงคะแนนนิยมกลับคืนมานะครับ ซึ่งพวกเราก็ต้อง กราบขออภัยกับบุคลากรทุกท่านนะครับที่ไม่สามารถผลักดันเรื่องนี้ให้เป็นผลสำเร็จแต่พวกเราก็ขอสงวนสิทธิ์ในการที่จะ ในการนำข้อบังคับนี้ใช้นะมาใช้ในการ สรรหาธิการครั้งต่อไปนะครับรวมถึงไม่เห็นด้วยกับ ข้อสรุปของสภามหาวิทยาลัยในเรื่องนี้ครับขอ กราบขอบพระคุณแล้วก็ขอขอบคุณด้วยความเคารพครับผมขอบคุณครับ